ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ บ้านโนนสมบูรณ์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ของคุณพี่สนิทนะครับ ว่าหลวงปู่สวงท่านก็เคยมาที่นี่นะครับ เป็นศิษย์ของหลวงปู่สวงเช่นเดียวกันนะครับ นี่คืออยู่ที่อำเภอขุขันธ์นะครับ คุณผู้ชมนะครับ นานทีได้มาแวะมาไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมนะครับ ญาติธรรมก็อาจจะไม่เคยได้เห็นคลิปของทิศพันธ์นะ ได้ลงของที่โนนสมบูรณ์นะครับ อำเภอขุขันธ์นะครับ คุณผู้ชมนะ เส้น 24 นะครับ เส้น 24 นะครับ ที่กระท่อมหลวงปู่ก็จะมีไก่นะครับ โอ้ สาธุ สาธุนะครับ นี่ก็จะมีของหลวงปู่นะครับ เป็นชั้น แล้วก็จะมีว่าวหลวงปู่อยู่ด้วยนะครับ <coughs> มีไก่มีว่าว ครับ นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ท่านมหาเขตนะครับ
สาธุ สาธุ
ต้องขอบคุณครับ ต้องขอบคุณมากๆ เด้อ พาทิศพันธ์มาเยี่ยมกระท่อมหลวงปู่สวงที่โนนสมบูรณ์ โนนสมบูรณ์เนาะ
อำเภอขุขันธ์
อำเภอขุขันธ์
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางผ่านพอดีเนาะ เจ้าของอาจจะไม่อยู่มั้งวันนี้
วันนี้พี่สนิทน่าจะไปทำธุระอยู่
ครับ
เพราะที่ตรงนี้เป็นที่ของคุณโยมพี่สนิทที่เคยดูแลหลวงปู่
ที่ไปที่มาของพี่สนิทกับหลวงปู่สวงมันเป็นยังไงวะ
พี่สนิทเนี่ยเป็นเจ้าของที่
เจ้าของที่
เจ้าของที่นานี่แหละ เจ้าของกระท่อม
อ๋อ แล้วเคยเดินตามหลวงปู่สวงด้วย
ก็หลวงปู่ก็มาอยู่นี่ก็คุณสนิทเป็นคนดูแลเรื่องอาหารการขบฉัน แล้วก็ยามที่หลวงปู่สวงไม่สบายก็ท่านก็ดูแล ตรงเนี้ยแต่เดิมเนี่ย ตรงนี้แต่ก่อนเป็นที่
หลุม
ตรงนี้เป็นที่เผาฟืน
เผาฟืน โอ้
เผาฟืนก่อไฟ ตรงนี้เวลานี่มาก็แบงค์ที่โยนที่เผาตังอะนะ
โอ้
ตรงนี้แหละ ภาษาเขมรเขาตำเปื้อน
ตำเปื้อน โอ้ ก็สังเกตดู
นี่ของนี่ดั้งเดิมอยู่ตรงนี้ แล้วหลวงปู่จะนั่งอยู่ตรงนี้
จะนั่งอยู่ด้านเก้าอี้
ตรงนี้ ตรงนี้ อันนั้นของใหม่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ ตรงนี้เป็นของเก่า นี่ของเก่าหลวงปู่เคยนั่ง แต่ว่าที่มี ที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เป็นอักขระในคนขโมยไป
ขโมยไป
ใช่ พวกหินพวกอะไรแต่ก่อนมันเยอะ นี่คนก็ยกไปอะไรไป ไม้ที่ข้ามเป็นเหมือนเป็นสะพานมาก็หายไปหมด
หายไปหมด
เพราะโดนขโมยไป
ครับ ก็มีปู่พญานาคมาไว้นี่ด้วย โอ้ สวย ครับนี่ก็
ตอน เห็นท่านพี่สนิทแกบอกว่าตอนที่หลวงปู่ป่วยก็เริ่มป่วยจากที่นี่แหละ ป่วยที่นี่แล้วก็จากนั้นหลวงปู่ก็ได้ไปอยู่ โยมรับไปอยู่ต่อที่ กระท่อมละสังขารกระท่อมบรรรุนเนาะ
บ้านรุนอ๋อครับ
ก็ลูกหลานก็ญาติโยมก็ดูแลทางโน้น แต่เสียดายพี่สนิทไม่อยู่ไว้แกก็จะเล่าให้ฟัง
จะเล่าให้ฟัง
ว่าหลวงปู่เคยมาอยู่จริงตรงนี้
ท่านก็ไม่กล้าที่จะทำ คือรื้อกระท่อมทิ้งเนาะท่านก็
ไม่ที่นี่ถือว่ายังสมบูรณ์เนี่ย
ยังสมบูรณ์เลยนะเนี่ยครับ
ของดั้งเดิม
ป่ะเดี๋ยวว่าไปไหว้หลวงปู่พอหลวงปู่
โยมลูกหลานขอพรแล้ววันนี้ครึ้มเนี่ยนั่นน่ะ
ครึมฟ้าร้องเลย มีโอกาสดีนะครับที่ได้มาเข้ามาที่กระท่อมหลวงปู่สวง โคกสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์ครับโนนเนินโนนสมบูรณ์ ครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับติดเส้น24นะครับ
เส้นทางหลวง24
แต่ว่าส่วนมากไม่มีใครรู้จักนะไม่เคยเห็น
ใช่มีแต่คนโฆษณาทางโน้น
ครับ แบบ ขาดบ้างอะไรบ้างนะครับเป็น เนี่ยชมเลยเป็นเบ้าใหญ่เนาะ โอ้ นี่น่าจะ ทำด้วยผ้าจีวรนะครับทำเบ้าใหญ่ ถวายหลวงปู่ท่านก็สร้างพระไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับโอ้ ไม่เอ่ย
เลข5ค่ะ
5ตัวเดียว
5ตัวเดียว
ลองอีกรอบขอสัก3ตัวได้ไหม
ลองดูสิ
ลองดู
เผื่อ
ครับ สาธุสาธุ
เลข5
ห้าห้าอีก
5อีก
ห้าตัวเดียวอีก
5ตัวเดียวอีก
โอ้55เหรอ
มหัศจรรย์
เซียมซีสองคนได้55
ค่ะซีสองคนได้55
ให้คนหนึ่งเสียงทายวันดีสีมงคลธงชัยธิปดี วันจันทร์ขึ้น15 ค่ำพยอมตามหาเทพคุณปัดสิริสงคล កូនគិតพัน កូនណាន់ កូនเล็ก កូនតិច បានដើរផ្លុំមកពីวัดป่าเจ้าแวะ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ បានមកហើយក៏មានចិត្តសទ្ធា ក្នុងបារមីល្អសួងទេវតាដើរដី ដែលលោកឪបាននៅจำพรรษาโปรดสาธุชน កូនចៅនឹងកទួមនេះ ឯនេះខណាមកក៏សទុំ ฟ้าร้องฟ้าลั่น ក៏ទីថ្ងៃជាវេលាបាន គឺនឹងបានสวดมนต์ภาวนา เจริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ บูเจียคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และบูเจียคุณความเจียถวายเราเด้อขนาด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา สัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัม มะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอ
ปะนะยิโก
ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
อุชุปะฏิปัน
โน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะ สาวะกะสังโฆ
ยะทิทัง จัตตา
ริ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สมกันตุยทีน
ตุยแม่ไม้
กันตุยแม่ไม้
อากู อากู
อากู อากู
นะโมโพธิสัตโต
นะโมโพธิสัตโต
มหาคุโณ
มหาคุโณ
มหิทธิโก
มหิทธิโก
มหาลาโภ
มหาลาโภ
อะหังปูเชมิ
อะหังปูเชมิ
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
นิรันตรัง
นิรันตรัง
พุทธังประสิทธิ
พุทธังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
อริยะองค์สวงสัมปันโน
อริยะองค์สวงสัมปันโน
อิติปิโส
อิติปิโส
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิสวาสุติ
อิสวาสุติ
มหาบันดาล
มหาบันดาล
สัจจัง
สัจจัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
อากู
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 สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ
ខ្ញុំសូមអញ្ជើញ
ខ្ញុំសូមអញ្ជើញ
បុណ្យបារមី
បុណ្យបារមី
ដែលខ្ញុំបានបំពេញម
ខ្ញុំបានពេញโม
ออยเตียน
เตียน
ซาเซล
រក្សាសីល
ភាវនា
ភាវនា
សំបូជាគុណល្អសួង
សំបូជាគុណអោសួង
ទេវតាដើរដី
ទេវតាដើរដី
បារមីល្អ
សុំបារមីល្អ
ពោះឡើង
ពោះឡើង
បានប្រូតយាតយោ
បានប្រូតយាតយោម
ចៅ
កូនចៅ
មានโชคลาภวาสนา
ឲ្យមានโชคលាភវាសនា
บารมี
บารมี
មហាបារមី
មហាបារមី
គ្រប់គ្រប់គ្នា
គ្រប់គ្រប់គ្នា
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
สิทธิบุญกุศล
สิทธิบุญกุศล
ខ្ញុំបានสวดมนต์
ខ្ញុំបានสวดมนต์ ភាវនា
อธิษฐานบนถวายละเอา
อธิษฐานบนถวายละเอา
ละเอาสวง
เราสวง
เทวดาเดินได้
เทวดาเดินได้
สมบารมีละเอา
สมบารมีละเอา
ประสิทธิพรชัย
สมประสิทธิพรชัย
คนเจ้า
អុយកូនចៅ
มุมคณา
មុំคณา
មានความสุข
មានความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
อายุเวง
อายุเวง
แห่งเจริญ
แห่งเจริญ
មានប្រាក់មានមា
មានប្រាក់មានមា
មានលុយ
មានលុយ
ความสุขความเจริญ
មានความสุขความเจริญ
ปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
ការងារអុយ
ធ្វើការងារអុយ
អុយសម្រេច
អុយសម្រេច
មហាសម្រេច
មហាសម្រេច
អុយមានโชคមានលាភ
អុយមានโชคមានលាភ
មានโชคមានលាភ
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 ไม่ขาดมือ
ไม่ขาดมือ
ขาดสาย
ไม่ขาดสาย
ทำการใดๆ
ทำการใดๆ
สำเร็จ
អុយសម្រេច
มหาสำเร็จ
มหาสำเร็จ
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
គ្រប់ប្រការឯង
គ្រប់ประการในห้อง สาธุ สาธุเด้อหลวงปู่เด้อลูกหลานนะครับ ขอพรขอโชคขอลาภ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ
เรียกร้อง
เมื่อกี้นี้เซียมซีแล้วนะครับ สองท่านนะครับได้ 55 เหลือคนสุดท้ายนะครับ ผู้มีเซนส์นะครับเนี่ย
មកគួយសិន
ผู้มีเซนส์ไหม มีนะ ผู้มีเซนส์ มีเซนส์
เก้าดอก
อ๋อ ก่อนทำพิธีต้องจุดธูปก่อนเก้าดอก แล้วก็เซียมซี ไปดู 55 มาแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอ อาจจะได้สามตัวก็ได้นะ
ขอให้ข้าพเจ้าขอพรในครั้งนี้สำเร็จดังที่ข้าพเจ้าตั้งใจหมาย ณ วันนี้เป็นวันดี ได้มาทำพิธีไหว้ครูแด่หลวงปู่สรวง ขอให้ทุกท่านทุกพระองค์อนุโมทนาบุญ ขอลาภทรัพย์สมบัติ ขอโชคลาภในวันนี้ออกมาจากตัวเลขของเซียมซีด้วยเทอญ ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญ
ครับคุณผู้ชมนะครับ ผู้มีเซนส์นะครับ กำลังจุดธูปนะครับ จะเซียมซีนะครับ สาธุ โอ้ เร็วมาก ตัวเดียวกันไหม ตัวหนึ่ง หนึ่งตัว หนึ่งตัวไหม
521
เร็วมากเลย
มันออกมาสามเลยนะ
เออ เอาเลย เอา
สาม
มี 2 มี 5
125
มี 1 มี 2 มี 5 งั้น
หนึ่ง โอ้ หนึ่ง มีสอง มีห้า 125 เลยบอก
มีสาม
ก็ตะกี้ไง น้องมนต์
อืม
512
สามตัวนะคะ
512
512 ไง
512
ไม่แน่นะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ตีเป็นอะไรนะ ตีเป็นเลข
ไม่รู้ว่ามาสามตัวเลยเนี่ย
สามตัวเลย เพราะเราได้ 55 นะ สอง อันนี้ 521 อันนี้เราก็เอาสามตัวก็ 52
52
สองตัวก็เอา 55
อ๋อ
ไม่ เราได้ 5 แล้ว อันนี้ก็ได้ 5 อีก
ตามัน
ก็เลยสามตัว ห้า
แต่คิดว่านะ ห้ามาแล้วเนี่ย แต่ว่าสองเนี่ย งวดเนี้ยเนี่ย
ตะกี้พวกหนูก็ได้คนละห้า เลข 5
ห้า
ห้ามาอีกเหรอ
ห้ามาอีก
ห้ามาอีก มีห้า
งวดที่แล้วจุดธูปได้ 159 แต่คิดว่า 59 ไม่ออก ออก 56 แน่ๆ ออก 56 จริงๆ งวดนั้นจุดธูปได้ 105 ออก 05 กับออก 270 ดูซิ อันนี้ออกมาในสามตัวเลย
เลขอะไร
สามตัวเลข
521
521 125 แล้วก็กลับไปกลับมานะคะ 521 125
521 125
ใช่ สามตัวนี้กลับไป
เอาเลย มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถหมดแล้วก็มาอยู่วัด
แต่ชอบ 152
<laughs> โอเค เป็นแนวทางเด้อคุณผู้ชมนะครับ 521 อ่ะ ห้ามา สาธุ สาธุครับ สาธุ สาธุ สาธุ